คำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจื่อ จัดทำโดยมหาลัยครูกวางสี หนังสือเรื่องคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจื่อ มีอีกชื่อว่าคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูไปหลู มีตัวอักษรทั้งหมด 524 คำ เป็นคำสอนของการครองเรือนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคราชวงศ์ชิง ผู้แต่งหนังสือเรื่องคำสอนด้วยการครองเรือนของจูจื่อคือ จูย่งชุน ปีคริสตศักราช 1625 ถึง 1698 นามว่า จื้ออี ฉายาว่าไปหลู เป็นคนเมืองคุนซาน มณฑลเจียงซู เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านได้ศึกษาปรัชญาของตระกูลเฉิงและจูซี และเสนอทัศนะว่าการเรียนรู้กับการปฏิบัติมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ท่านมีผลงานเป็นจำนวนมาก หนังสือเรื่องคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจือ มีวัตถุประสงค์เพื่อสอนวิธีการบำเพ็ญตนและดูแลครอบครัว เป็นหนังสือที่รวบรวมความคิดด้านการปฏิบัติตนและการคบค้าสมาคมของลัทธิหลู สืบทอดกันมาราว 300 ปีและยังคงได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวาง และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เนื้อหาในหนังสือเรื่องคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจือ ครอบคลุมปัญหาด้านความมั่นคง สุขภาพอนามัย อาหารการกิน การเลี้ยงแขก บ้านเรือนไร่นา การสมรส การเซ่นไหว้ การเรียนหนังสือ การศึกษา การบริหารการเงิน การคบค้าสมาคม การเสียภาษี การรับตำแหน่งราชการ การบำเพ็ญกุศล เป็นต้น แต่โดยแกนหลักแล้วมุ่งสอนให้เป็นคนที่เปิดเผยบริสุทธิ์และยึดมั่นในความเป็นธรรม รู้เหตุรู้ผล รอบคอบและมีวินัย มีความเมตตาปราณี รู้จักให้อภัย และผดุงอุดมการณ์อันสูงส่ง คำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจือ แสดงให้เห็นถึงความคาดหวัง และคุณสมบัติที่ผู้เขียนต้องการให้สมาชิกในครอบครัวมี ในขณะเดียวกันก็สะท้อนหลักการบำเพ็ญตนและการครองเรือนตามวัฒนธรรมจีน โดยเฉพาะลัทธิหลู เมิ่งจือกล่าวไว้ว่า มูลฐานของแผ่นดินคือประเทศชาติ มูลฐานของประเทศชาติคือครอบครัว โชคชะตาของครอบครัวกับประเทศชาติมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแนบแน่น ครอบครัวเป็นเซลล์ของสังคม หากเซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงสมบูรณ์ ร่างกายของสังคมจึงจะเป็นปกติได้ การครองแผ่นดินให้สงบสุขนั้นต้องเริ่มจากครอบครัว การที่หนังสือเรื่องคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจือมีการเผยแพร่อย่างกว้างขวางนั้น นอกจากเพราะว่าหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่สะท้อนอุดมการณ์การบำเพ็ญตนในการครองเรือนตามวัฒนธรรมจีนแล้ว ยังอาจเพราะว่าภาษาที่ใช้เข้าใจง่าย รูปแบบการเขียนบรรจงเรียบร้อย ภาษาที่เข้าใจง่ายจึงเข้าถึงผู้อ่านทั่วไปได้ง่าย ส่วนรูปแบบการเขียนที่บรรจงเรียบร้อย ย่อมทำให้รู้สึกซาบซึ้งใจและจดจำได้ง่าย ลักษณะนี้เองที่ทำให้คำสอนด้วยการครองเรือนของจูจือ เป็นที่อ่านติดปากและทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ซาบซึ้งใจได้ตราบจนถึงทุกวันนี้ โดยหลายๆประโยคในหนังสือถูกนักเขียนพู่กันนำไปเขียนเป็นผลงานศิลปะพู่กัน หรือความขวัญคู่และแขวนอยู่ในสถานที่ต่างๆ ให้ผู้คนเรียนรู้ชื่นชมกัน คำสอนการครองเรือนนับได้ว่าเป็นดอกไม้สวยงามดอกหนึ่งในวัฒนธรรมจีน เป็นที่ประพันธ์ขึ้นโดยประชาชน มีกลุ่มเป้าหมายเป็นสมาชิกครอบครัว โดยเฉพาะผู้เยาว์ในครอบครัว เป็นรูปแบบสำคัญของการสั่งสอนในครอบครัว การรักษาความมั่นคงของครอบครัว และการสืบทอดธรรมเนียมครอบครัวที่ดีงาม การสอนสั่งทางครอบครัวที่มีประวัติยาวนานที่สุด อาจย้อนหลังไปถึงราชวงศ์โจว เมื่อศตวรรษที่ 10 ก่อนคริสตกาล จนถึงยุคราชวงศ์หนานเป่ย ซึ่งมีหนังสือคำสอนการครองเรือนเล่มแรกของจีนคือ บทเรียนว่าด้วยการครองเรือนของตระกูลเหยียน ผู้เขียนเหยียนจือทุย ปีคริสตศักราช 531 ถึง 595 ได้อาศัยประสบการณ์ชีวิตของตน บอกเล่าหลักการครองเรือน การปฏิบัติตนและการศึกษาหาความรู้ โดยผู้ประพันธ์ได้พูดถึงพฤติกรรมที่เหมาะสม และการอาศัยอย่างกลมกลืนปองดองของสมาชิกครอบครัวแต่ละคน หลังจากนั้นก็มีคำสอนการครองเรือนปรากฏขึ้นจำนวนไม่น้อย ผู้แต่งก็มีตั้งแต่ฮ่องเต้จนกระทั่งปัญญาชนธรรมดา อย่างเช่นหนังสือเรื่องกฎระเบียบครอบครัวของซือหม่ากวาง หนังสือเรื่องสุภาษิตคำสอนครอบครัวของคังซีฮ่องเต้ หนังสือเรื่องหนังสือสอนลูกของเจิงกัวฟัน เป็นต้น ไม่อาจยกตัวอย่างให้ครบได้ คำสอนเหล่านี้ต่างมีเอกลักษณ์ของตน เนื่องจากผู้แต่งมีภูมิหลังทางครอบครัวที่แตกต่างกัน มีพื้นฐานความรู้ไม่เท่าเทียมกัน จึงแพร่หลายในขอบเขตที่ต่างกัน หนังสือเรื่องคำสอนด้วยการครองเรือนของจูจือไม่ยาวมาก ใช้ภาษาง่ายแต่ครอบคลุมใจความสำคัญ ง่ายต่อการท่องจำ ถ่ายทอดเนื้อหาลึกซึ้งด้วยสำนวนเรียบง่าย คำสอนด้วยการครองเรือนของจูจือจึงได้รับความนิยมจากผู้อ่านและประชาชนอย่างกว้างขวาง แม้คนที่มีการศึกษาไม่สูง ก็ยังสามารถท่องคติพจน์ที่เกี่ยวข้องได้จำนวนไม่น้อย และนำมาเป็นหลักการปฏิบัติในชีวิต เช่นนี้เองที่ทำให้หนังสือเรื่องคำสอนด้วยการครองเรือนของจูจือ กลายเป็นดาวที่จรัสในวัฒนธรรมคำสอนของครอบครัวจีน 1. ตื่นนอนตั้งแต่ฟ้าสาง รดน้ำกวาดลานบ้านให้สะอาดเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอก เข้าพักผ่อนยามสายัณห์ ปิดประตูหน้าต่างลงกลอนให้ดี ต้องตรวจตาอย่างถ้วนถี่ด้วยตนเอง อธิบายคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจือ เริ่มจากสิ่งที่ต้องกระทำในเวลาเริ่มต้นของวัน และเวลาเสร็จสิ้นของวัน เพื่อชี้นำให้ลูกหลานในครอบครัวบ่มเพาะท่วงทำนองการใช้ชีวิตที่เป็นไปตามธรรมชาติ และเป็นไปในทางบวก มีนิสัยด้านความเป็นอยู่ที่มีระเบียบวินัย และท่วงทีการดำเนินชีวิตที่ละเอียดรอบคอบ 2. ต้องคำนึงไว้เสมอว่า ข้าวต้มหนึ่งคำ ข้าวสวยหนึ่งถ้วย หามาได้ไม่ง่าย แม้จะเป็นเพียงเศษด้ายหรือเศษไหม ก็ควรคำนึงถึงความยากลำบากในการผลิต อธิบาย ข้าวต้มหนึ่งคำและเศษด้ายในที่นี้อาจขยายความไปถึงเครื่องใช้ทุกอย่างในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นผลงานที่ผนึกแรงงานของบุคคลจำนวนมากมาย จึงคู่ควรแก่การทนุถนอม 3. ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการตระเตรียมไว้ล่วงหน้า ตัวอย่างเช่น ต้องซ่อมแซมเรือนให้ดีก่อนฝนตก ไม่ใช่เพิ่งมาคิดจะขุดบ่อหาน้ำตอนหิวน้ำ อธิบาย มีการตระเตรียมไว้อย่างดีก็จะสำเร็จได้ง่าย หากไม่มีการตระเตรียมพอเกิดเรื่องแล้วรับมืออย่างรีบร้อน ก็ยากที่จะทำได้เรียบร้อย และอาจรับมือไม่ทันหรือเกิดความผิดพลาดจากความรีบร้อนด้วย 4. สิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันนั้นควรเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือยเกินเหตุ เวลาจัดงานเลี้ยงต้อนรับแขกก็ควรจัดให้พอเหมาะพอดี อย่าหลงไหลจนรั้งแขกไว้นาน อธิบาย วัฒนธรรมจีนที่สืบทอดมาแต่โบราณ ถือว่าการประหยัดเป็นคุณธรรมประการหนึ่งที่สามารถลดละการพึ่งพาอาศัยที่มนุษย์มีต่อสิ่งนอกกาย เป็นช่องทางสำคัญในการบำเพ็ญตน อีกทั้งยังเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความรุ่งเรืองอย่างยาวนานของครอบครัว ดังนั้นในหนังสือเล่มนี้จึงเน้นถึงความสำคัญของการประหยัดไว้หลายแห่ง 5. เครื่องใช้ภาชนะขอให้ใช้งานได้และสะอาดเป็นดี ถึงแม้จะเป็นเพียงเครื่องปั้นดินเผาและถ้วยชามธรรมดาธรรมดา ก็ยังเหนือกว่าเครื่องใช้ล้ำค่าที่ทำด้วยทองหรือหยก อาหารแม้จะน้อย แต่ถ้ากระทำด้วยความตั้งใจ ถึงแม้จะเป็นเพียงพืชผักจากสวนก็ย่อมเหนือกว่าอาหารราคาแพง อธิบาย ประโยคนี้ก็เน้นความประหยัดเช่นกัน ความอยากด้านวัตถุของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด หากเดินตามตัณหาทั้งหมดจะตกอยู่ในภาวะที่ถอนตัวไม่ขึ้น 6. อย่าคิดสร้างบ้านเรือนอันหรูหรา อย่ากว้านซื้อไร่นาที่อุดมสมบูรณ์ อธิบาย หากสมาชิกในครอบครัวตกอยู่ในตัณหาด้านวัตถุที่ไม่มีที่สิ้นสุด ครอบครัวก็ยากที่จะรักษาความเจริญรุ่งเรืองได้นาน 7. สตรีที่ชอบยั่วยุและมีความประพฤติไม่ดี เป็นสื่อที่นำไปสู่ปัญหาชู้สาวและลักเล็กขโมยน้อย ดังนั้นสาวใช้น่ารัก เมียน้อยสวยยั่วยวน หาใช่โชคลาภของครอบครัวไม่ อธิบาย สตรีที่ชอบยั่วยุและมีความประพฤติไม่ดี เดิมหมายถึงอาชีพที่สตรีโบราณประกอบ ในที่นี้หมายถึงผู้ที่ประพฤติไม่สุจริต สังคมจีนโบราณเห็นว่าคุณงามความดีของสตรีนั้นแสดงออกในสี่ด้าน คือจริยธรรม วาจา กริยาท่าทาง และฝีมือ โดยจะสนใจความรู้ความสามารถของสตรีในสี่ด้านนี้เท่านั้น หน้าตาและการแต่งตัวนั้นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด 8. คนใช้ที่บ้านอย่าเลือกคนที่มีหน้าตาหล่อเหลาดูดี ภรรยาห้ามแต่งหน้าแต่งตัวหรูเลิศเกินควร ห้ามประชันความสวยความงามกัน อธิบาย ประโยคนี้ต่อจากประโยคที่แล้ว ผู้เขียนเห็นว่าคนใช้มีหน้าตาหล่อเหลา ภรรยาแต่งตัวเลิศหรูเกินไปนั้น ไม่ใช่โชคลาภของครอบครัวเลย 9. บรรพบุรุษแม้จะห่างจากเรายาวนาน แต่เราควรระลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษเสมอ เวลาประกอบพิธีเซ่นไหว้ในเทศกาลต่างๆ ต้องกระทำด้วยความจริงใจและความศรัทธา ลูกหลานแม้จะโง่เขลาก็ต้องหัดอ่านคัมภีร์เพื่อจะได้รับการสั่งสอนจากเมธีปราชญ์ อธิบาย ลัทธิหลูเห็นว่าการเซ่นไหว้บรรพบุรุษในกาลเทศะที่เหมาะสมเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษนั้น สามารถทำให้สังคมมีกระแสแห่งความซื่อสัตย์และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย คัมภีร์ได้บันทึกไว้ซึ่งคำสั่งสอนของเมธีปราชญ์หลักการปฏิบัติตนตลอดจนหลักการปกครองประเทศให้สุขสงบ ดังนั้นทุกคนควรต้องเรียนรู้ 10. การปฏิบัติตนในสังคมควรต้องประหยัดเรียบง่าย การสั่งสอนลูกหลานต้องเลือกใช้รูปแบบที่เหมาะสมตามนิสัยคน ใช้วิธีที่เหมาะสมและสมเหตุสมผล อธิบาย ปรัชญาในวัฒนธรรมจีนทั้งของสำนักหลู สำนักเต๋า และพุทธศาสนา ล้วนเน้นความเรียบง่าย ความคิดเรื่องความประหยัดจึงฝังลึกในหัวใจของทุกคน นอกจากนั้น คนจีนให้ความสำคัญกับการศึกษามาก หนังสือโบราณที่เกี่ยวกับการศึกษาก็มีจำนวนมาก ในที่นี้ผู้เขียนเน้นย้ำว่า การศึกษานั้นควรเลือกแนวคิดและวิธีสมเหตุสมผลถูกต้องตามศีลธรรม 11. อย่าโลภในทรัพย์สินอันมิชอบ ไม่เสพสุรามากจนเกินควร อธิบาย ทรัพย์สินอันมิชอบรวมถึงวัตถุสิ่งของมีค่าที่อาจมิใช่ของตน หรือได้มาโดยไม่เป็นธรรม หากครองไว้เป็นของตน ไม่เพียงแต่จะเสียชื่อเสียงของตนแล้ว ยังจะทวีคูณความโลภของตนอีกด้วย การเสพสุราเกินควรมิเพียงแต่ทำร้ายร่างกาย ยังอาจทำให้เกิดความเดือดร้อนได้อีก ตัวอย่างการสูญเสียงานหลังเสพสุราก็มีมากมายในประวัติศาสตร์และชีวิตจริง ดังนั้นจึงควรท่องจำไว้เป็นสิ่งเตือนใจตนเอง 12. จงเมตตาซื้อขายกับคนหาบเร่ เข้าใจและเห็นใจความลำบากของผู้ที่ทำมาหากินด้วยกำลังกายของตน อย่าถือสาในเรื่องเล็กเรื่องน้อย อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ หากญาติมิตรหรือเพื่อนบ้านตกทุกข์ได้ยาก ควรเอาใจใส่ช่วยเหลือจุนเจือ อธิบาย ประโยคนี้แสดงถึงเมตตาธรรมของลัทธิหลู ผู้ที่มีเมตตาธรรมย่อมรักคนอื่นเห็นใจคนอื่น เมื่อพบเห็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ควรให้ความช่วยเหลือ ไม่ควรเพิกเฉยหรือกระทำในสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนขึ้นอีก 13. ครอบครัวที่ร่ำรวยขึ้นด้วยความใจจืดใจดำจะมีความสุขยาวนานไม่ได้ พฤติกรรมที่ขัดกับหลักจริยธรรมจะนำมาซึ่งความหายนะ อธิบาย ประโยคนี้ตักเตือนลูกหลานว่า การบริหารทรัพย์สินของครอบครัวด้วยความใจจืดใจดำนั้น ยากที่จะเจริญรุ่งเรืองได้ การปฏิบัติตนมิควรขัดต่อหลักศีลธรรม มิฉะนั้นจะทำให้เสียหายทั้งฐานะและชื่อเสียง อีกทั้งประสบภัยอันตรายต่างๆ 14 ระหว่างพี่น้องหรืออาหลาน ฝ่ายที่มีฐานะดีต้องช่วยเหลือจุนเจือฝ่ายที่ลำบากยากเข็ญ ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือผู้น้อย ไม่ว่าจัดการเรื่องในบ้านหรือนอกบ้านระเบียบของครอบครัวที่เกี่ยวข้องต้องรอบคอบชัดเจน เวลาปฏิบัติต้องเข้มงวดจริงจัง อธิบาย ครึ่งแรกคำสอนนี้เน้นที่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างสมาชิกในครอบครัว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักในครอบครัวที่เข้มข้น ครึ่งหลังคำสอนเน้นความมีระเบียบในครอบครัว ความมีวินัยและความไม่ลำเอียง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้มขรึมของระเบียบ ทั้งความรักและความเป็นระเบียบย่อมแยกจากกันไม่ได้ 15 การเชื่อฟังคำพูดของภรรยาจนทำให้เสียความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกหรือพี่น้อง เช่นนี้เป็นการกระทำของชายชาตรีหรือ การเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองจนอกตัญญูต่อพ่อแม่ เช่นนี้หรือเป็นการกระทำของผู้เป็นบุตร อธิบาย ประโยคนี้ตักเตือนลูกหลานว่า อย่าเชื่อฟังคำพูดยุยงจนเสียความเป็นพี่น้อง อย่าละเลยดูแลพ่อแม่เพราะสิ่งนอกกายเช่นทรัพย์สินเงินทอง 16 เวลาแต่งลูกสาวต้องเลือกลูกเขยที่มีความรู้ความสามารถและยึดถือในคุณธรรม ไม่เรียกสินสอดทองมั่นที่มีค่าเกินควร เวลาแต่งลูกสะใภ้ต้องเลือกสตรีที่เพียบพร้อมด้วยศีลธรรมอันดีงาม ไม่หวังได้สินทรัพย์จากฝ่ายหญิงสูงเกินควร อธิบาย สามีภรรยาเป็นคู่ชีวิตกัน ควรจะต้องประคับประคองซึ่งกันและกัน เคารพซึ่งกันและกัน หากอยู่ด้วยกันเพราะเห็นแก่ทรัพย์สินของอีกฝ่ายหนึ่ง จะมีพื้นฐานความรักที่ไม่มั่นคง บางทีอาจไม่พอใจอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าทรัพย์สินลดน้อยลง จนทำให้ชีวิตสมรสแตกแยกกัน 17 เมื่อเห็นคนที่ร่ำรวยมีอำนาจก็แสดงท่าทีประจบสอพอ เป็นการกระทำที่น่าอับอายที่สุด เมื่อเห็นคนที่ยากจนก็แสดงท่าทีดูถูกหยิ่งยโส เป็นการกระทำที่ต่ำต้อยที่สุด อธิบาย ประโยคนี้ตักเตือนลูกหลานว่า ไม่ว่าร่ำรวยหรือยากจน ต้องรักษาศักดิ์ศรีของตนไว้ ไม่ดูถูกตัวเอง ไม่เย่อหยิ่ง มีจิตใจที่เป็นกลางสงบนิ่ง 18 การดำรงชีวิตนั้น ต้องหลีกเลี่ยงการฟ้องร้องกัน เพราะว่าไม่ว่าผลการฟ้องร้องเป็นอย่างไร ก็เป็นเรื่องไม่เป็นสิริมงคล การปฏิบัติตนในสังคมนั้น ต้องสำรวมวาจา เพราะว่าพูดมากย่อมผิดพลาดมาก อธิบายในการใช้ชีวิต การฟ้องร้องกับญาติมิตรเพื่อนบ้านนั้น ไม่เพียงแต่เสียทรัพย์สินเสียเวลา ยังทำลายความเป็นเพื่อนและความรักด้วย หากเกิดข้อขัดแย้งใดๆ ให้พยายามปรับความเข้าใจกันด้วยการไกล่เกลี่ย คนจีนโบราณถือว่าภัยพิบัตินั้นเกิดจากปากของคน ดังนั้นการพูดจาต้องระมัดระวัง เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น 19 ไม่ข่มเหงรังแกเด็กกำพร้าหรือแม่ม่ายโดยอาศัยอำนาจ ไม่เชือดเฉือนสัตว์เลี้ยงตามใจชอบเพราะความอยากทางปากท้อง อธิบาย ประโยคนี้ตักเตือนลูกหลานว่าให้สำรวมตนและมีความเมตตากรุณา ไม่กดขี่ข่มเหงคนอื่นด้วยอำนาจ ฐานะของตนหรืออิทธิพลของครอบครัว โดยเฉพาะต่อลูกกำพร้าและแม่ม่าย ความเมตตากรุณานี้ครอบคลุมไปถึงสัตว์เลี้ยง ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตามใจชอบเพราะความอยาก 20 คนที่สันโดษและนิสัยแปลกพิลึกเข้ากับคนอื่นไม่ได้ ทั้งยังดื้อรั้นดันทุรัง ย่อมพบกับความผิดพลาดและเรื่องให้เสียใจมากมาย ส่วนคนที่ซึมเศร้าเสื่อมทรามจะตั้งตัวได้ยาก อธิบาย ผู้เขียนตักเตือนลูกหลานในด้านนิสัยใจคอและปณิธาน เตือนให้ลูกหลานอย่าดันทุรังใฝ่ต่ำ แต่ควรต้องมุมานะบากบั่นอย่างไม่ท้อถอย ซึ่งคำสอนนี้สำคัญอย่างยิ่งต่อการบำเพ็ญปฏิบัติตนในส่วนบุคคล และการบริหารปกครองในครอบครัว 21 หากชอบใกล้ชิดนักเลง คบหาอันธพาล พอนานเข้าย่อมจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วย แต่หากถ่อมตัวคบหาเป็นเพื่อนกับคนที่สุขุมรอบคอบและมีประสบการณ์ คนที่บังคับตัวเองให้อยู่ในระเบียบได้ในยามเร่งด่วนหรือยามลำบาก ก็จะได้รับการชี้แนะและความช่วยเหลือจากพวกเขา อธิบาย ผู้เขียนเตือนให้ลูกหลานระมัดระวังในการคบหาเพื่อน ต้องเลือกคบคนที่ประพฤติดี หนักแน่น และรู้จักสำรวมตน 22 หากเชื่อฟังคำพูดของคนอื่นอย่างง่ายๆ โดยไม่ค้นหาหลักฐาน แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ได้ถือโอกาสใส่ร้ายเพื่อทำให้แตกแยกเล่า ฉะนั้นการฟังความควรต้องอดทน พิจารณาและพิสูจน์ให้ได้ เพื่อแยกแยะความผิดชอบชั่วดี เช่นเดียวกับเวลาจะทะเลาะกับคนอื่น จะรู้ได้อย่างไรว่าความผิดไม่ได้อยู่ที่เราเองเล่า ฉะนั้นเราควรต้องไตร่ตรองอย่างสงบจิตสงบใจ ไม่ปล่อยไปตามอารมณ์ อธิบาย ประโยคนี้ตักเตือนให้ลูกหลานรู้จักสดับตับฟัง วิเคราะห์คำพูดของคนอื่นอย่างสงบจิตสงบใจ รู้ผิดรู้ชอบ ในขณะเดียวกันต้องเข้มงวดต่อตนเอง ไม่กระทำตามอารมณ์ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกรรมที่อาจเกิดจากอารมณ์วู่วาม 23 อย่าจดจำความช่วยเหลือที่ให้แก่คนอื่น แต่อย่าลืมบุญคุณที่ได้รับจากคนอื่น ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณอยู่เสมอ อธิบาย การช่วยเหลือคนอื่นนั้นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของผู้มีเมตตาธรรม ไม่ควรปะปนกิเลสส่วนตัวหวังผลตอบแทน หากได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น ต้องรำลึกถึงบุญคุณของคนอื่นเสมอ และต้องรู้จักตอบแทน 24 ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเกินควร ควรต้องหยุดแค่พอเหมาะพอควร เพื่อทางหนีทีไล่เวลาประสบความสำเร็จ ต้องรู้จักพอเพียงและถ่อมตน ไม่ควรกระหยิ่มยิ้มย่องดื้อรั้นไม่ยอมปล่อยวาง อธิบาย รักสนุกทุกถนัด เมื่อเรื่องหนึ่งพัฒนาไปสุดขั้วแล้ว ก็อาจจะพัฒนาไปสู่อีกขั้วหนึ่งได้ ในที่นี้ผู้เขียนตักเตือนลูกหลาน อย่าเดินจนสุดขั้ว อย่าคิดให้ทุกสิ่งสมบูรณ์แบบต้องรู้จักพอเพียง 25 เวลาคนอื่นมีเรื่องที่น่าปิติยินดีและเฉลิมฉลอง เราควรอวยพรด้วยความจริงใจ ไม่ใช่อิจฉาริษยา เวลาคนอื่นประสบเหตุร้าย เราควรเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่กลับดีใจที่คนอื่นโชคร้าย อธิบาย ประโยคนี้ตักเตือนให้ลูกหลานต้องมีจิตใจกว้างขวาง มีความเห็นอกเห็นใจ 26 ทำดีเพื่อให้คนอื่นเห็นนั้นไม่ใช่ดีจริง ทำชั่วแล้วกลัวคนอื่นรู้นั้น ชั่วร้ายยิ่งนัก อธิบาย การทำดีเป็นการแสดงออกโดยไม่ตั้งใจของคุณงามความดี ควรจะบริสุทธิ์ไม่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าทำดีเพื่อได้รับการชื่นชมจากผู้อื่นแล้วก็ จะไม่ถือว่าบริสุทธิ์และสูงส่ง ความผิดพลาดนั้นมีทั้งที่กระทำโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจทำ ถ้ายอมรับผิดอย่างจริงใจ คนอื่นก็ให้อภัยกันได้ แต่ถ้าทำผิดพลาดไปแล้วยังพยายามปิดบัง ไม่สำนึกผิดและกลับตัวใหม่ ก็เป็นความผิดซ้ำซ้อนอีก 27 พอเห็นสตรีงามก็เกิดความคิดอนาจาร ต้องระวังผลกรรมจะไปตกอยู่ที่ภรรยาหรือลูกสาวของตน เก็บซ่อนความแค้นไว้ในใจและแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่กลับทำร้ายคนอื่นลับหลัง เป็นอกุศลกรรมอย่างที่สุด ภัยยันอันตรายจะสืบทอดไปยังลูกหลาน อธิบาย นักเขียนตักเตือนลูกหลานว่า ความคิดและการกระทำที่ไม่ดี ไม่เพียงแต่เป็นภัยต่อคนอื่น ยังทำร้ายตัวเองในที่สุด อีกทั้งอาจเป็นภัยต่ออนุชนรุ่นหลังของตนด้วย ดังนั้นความคิดและการกระทำจำเป็นต้องชอบธรรมและบริสุทธิ์ 28 คนในครอบครัวอยู่อย่างสมานฉันท์และมีสวัสดิภาพ แม้จะยากจนแต่ก็มีความสุข ภาษีอากรที่ต้องเสียนั้น หากชำระตามกำหนดแล้ว แม้จะไม่เหลืออะไรในกระเป๋า แต่ก็จะรู้สึกสบายใจและมีความสุข อธิบาย คำจีนโบราณกล่าวไว้ว่า ครอบครัวที่สมานฉันท์ย่อมจะเจริญรุ่งเรือง ความสามัคคีปองดองของสมาชิกในครอบครัวเป็นพื้นฐานสำคัญของความรุ่งเรืองของครอบครัว ในทางตรงกันข้าม หากสมาชิกในครอบครัวชิงไหวชิงพริบ ไม่สนใจใยดีต่อกัน ถึงแม้จะมีสมบัติมหาศาล แต่ก็ยากที่จะได้ลิ้มรสความอบอุ่นของครอบครัว ภาษีอากรเป็นหลักประกันสำคัญของความมั่นคงและความรุ่งเรืองของประเทศชาติ ซึ่งความมั่นคงและความรุ่งเรืองของประเทศชาติก็เป็นหลักประกันของการพัฒนาส่วนบุคคล ดังนั้นการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องปฏิบัติอย่างจริงจัง 29 การศึกษาเล่าเรียนควรมุ่งมั่นเจริญตามปราชญ์เมธี ไม่ใช่เพื่อสอบได้ตำแหน่งอย่างเดียว รับราชการแล้วต้องใส่ใจประเทศชาติและประชาราษฎร์ จะคำนึงเพียงความปลอดภัยของตนและคนในครอบครัวไม่ได้ คำนึงเพียงความเจริญรุ่งเรืองของครอบครัวได้อย่างไร อธิบาย หนังสืออมตะสำนักหลูเรื่องต้าเส ได้บรรยายวิเคราะห์ถึงลำดับของการเล่าเรียนของคนไว้ดังนี้ ศึกษาค้นคว้าจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมได้รับความรู้ สัตย์ซื่อจริงใจ บริสุทธิ์ใจ บำเพ็ญตน บริหารครอบครัว ปกครองประเทศ ใต้หล้าสงบสุข ซึ่งความคิดนี้มีอิทธิพลต่อชาวจีนอย่างลึกซึ้ง การอ่านหนังสือศึกษาเล่าเรียนความคิดของปราชญ์เมธีในยุคสมัยต่างๆ ก็เพื่อพัฒนาคุณธรรมของตน ถ้าหากได้รับตำแหน่งราชการ ก็ควรใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่และผลประโยชน์ของประชาราษฎร์ 30 ปฏิบัติหน้าที่อันพึงปฏิบัติ พอใจในชะตาชีวิตของตน ทุกอย่างคล้อยตามสถานการณ์และลิขิตฟ้า หากทำได้เช่นนี้แล้ว ก็ใกล้เคียงกับหลักการดำรงตนของปราชญ์เมธีแล้ว อธิบาย วัฒนธรรมโบราณจีนเน้นความกลมกลืนระหว่างคนกับฟ้า ฟ้าโปรดปรานมนุษย์เป็นพิเศษ ประทานคุณงามความดีต่างๆแก่มนุษย์ ดังเช่นเมตตาธรรม มโนธรรม จารีตประเพณี สติปัญญา ความสัตย์ซื่อเป็นต้น ฉะนั้นเราต้องดำรงชีวิตโดยยินยอมคล้อยตามคุณธรรมที่ฟ้ามอบให้ ดำรงชีวิตตามกฎธรรมชาติ ภักดีต่อหน้าที่การงานของตน กระทำเช่นนี้แล้วจะได้ไม่ละอายใจต่อฟ้าดินและคนอื่น ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำสอนว่าด้วยการครองเรือนของจูจื่อ ผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกคนขอบคุณ